แสงจันทร์สาดส่องวัดร้างยามค่ำคืน โจรสองคนย่องเข้ามา หมายจะขโมยพระพุทธรูปโบราณที่ประดิษฐานในวิหาร แต่พวกเขาหารู้ไม่ว่ามีดวงตาคู่หนึ่งจับจ้องอยู่ มะลิ แมววัดสีขาวขนปุย เจ้าของเสียงร้องอ้อนวอน ที่ใครๆก็คิดว่าเอาแต่นอนหลับ กลับกำลังจดจ่ออยู่กับผู้บุกรุก ลมเย็นพัดหวีดหวิว มะลิกระโดดลงจากแท่นบูชาอย่างแผ่วเบา ท่าทางซุ่มซ่ามที่เคยเห็นหายไป ดวงตาของมันเปล่งประกายสีทองอำพันน่าขนลุก โจรคนแรกเงื้อค้อนขึ้น หมายจะทุบฐานพระพุทธรูป ทันใดนั้นเอง ร่างของมะลิก็วูบไหวราวกับเงา มันพุ่งเข้าหาโจรอย่างรวดเร็วจนตามองไม่ทัน เสียงร้องโหยหวนของโจรดังขึ้น เมื่อถูกข่วนอย่างจัง จนถอยหลังไปติดกำแพง โจรอีกคนตกใจควักมีดออกมาหมายจะฟัน แต่มะลิกลับพุ่งตัวสูงขึ้นไปบนเขื่อวัด แล้วทิ้งตัวลงมาอีกครั้ง คราวนี้มันไม่ได้ข่วน แต่เมื่อมันหมุนตัวกลางอากาศ ร่างกายของมันกลับเปลี่ยนเป็นเงาดำทะมึนที่มีดวงตาสีทองลุกโชน โจรทั้งสองกรีดร้องด้วยความหวาดผวา วิ่งหนีออกจากวัดไปอย่างไม่คิดชีวิต ทิ้งพระพุทธรูปไว้เบื้องหลัง รุ่งเช้าชาวบ้านมาพบวัด ก็เห็นมะลินอนขดตัวอย่างสงบ ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่มีเพียงตำนานเล่าขานที่ว่า วิญญาณแมวโบราณผู้พิทักษ์วัดนี้ ได้สถิตอยู่ในร่างของมะลิมานับร้อยปี คอยปกป้องสมบัติล้ำค่าจากผู้ประสงค์ร้ายเสมอมา